มาเลยรอละ อย่านานอย่านานโอ้โหนั่นเอาเลย มาเลย อย่านานครับคนคนของเราอะแดง เราของจริงอยู่แล้ว ยังคล่องอยู่หรือเปล่าครับเป้ยกว่าอย่านาน กระต่ายอุ้ยกระต่ายก้ามทอง แดง
Double kill.
เอาเหรอ มาดิกระต่าย โอ้ย มา แดง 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 มาดิธนกิจ มาดิธนกิจ
Triple kill.
มาดิธนกิจ ไอ้นี่แดง ต้องพกทั้งเกมไปดีกว่าครับเกมเนี่ย ต้องพกทั้งเกมไปดีกว่าครับเกมเนี่ยอ้าวใครอ่ะ
Kill.
มาดิครับ
Dominating.
มาดิครับ เอาต่อหรือเปล่าครับอ่าไม่ต้องขำครับเม็ดเดียว รายที่แล้วก็ขำแบบนี้แหละครับ คนที่แล้วก็ขำแบบนี้แหละครับนะ แดง
Unstoppable.
มาดิ มาดิ ใครจะต่อ อ้าวไอ้กระต่าย มาดิ มาดิ
Rampage.
ลำลูกกาโดนลำลูกกาโดน มาดิพี่ชาย โอ้ย ไม่เกิด อ่าส่งวุฒมาส่งวุฒมาส่งวุฒมา อย่าเยอะอย่าเยอะ มา ไอ้กระต่าย มา ได้ เฮ้ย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 กระต่ายดีมันเกินไปนะเฮ้ยมันสามศพเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ฮ่า นี่ไงหัวละหัวล้อที่หลังดังกว่าครับโดนที เฮ้ยไอ้นี่ดีกว่าไอ้หัวกระต่าย อ๋อ ไอ้คนที่โดนผู้หญิงตบแล้วครับเมื่อกี้
เออ ใช่ครับผมอยากจะมาแก้มือได้หนึ่งครับ
หัวเราะที่หลังมันดังกว่าเสมอนะครับน้อง จำไว้
ครับ
ทำไมล่ะน้องทำไมแพ้ไปกี่รอบ
ผมอ่อนให้ครับอยากจะมาแก้ตัวครับ
นับไม่ถ้วน
โอ้โหโอเค
ทำไมอยากหนึ่งหนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับอยากหนึ่งหนึ่งครับ
เนี่ยน่าจะ น่าจะชื่อ Regency นะท่านผู้ชม เชียร์น้อง Regency กดหนึ่งเชียร์พี่โอนาโมกระต่ายฟ้ากดสองน่าจะเป็นกระต่ายก๊อปหรือเปล่าครับเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกระต่ายก๊อปนะ มันก๊อปกระต่ายมาหรือเปล่าครับเนี่ย กระต่ายก๊อปนะผมว่า โอเคผมจะกดเลยละกัน ขออนุญาตเลยละกัน โยกซ้าย เหลี่ยมซ้าย
First blood.
พระเจ้า เม็ดเดียว โอ้พระเจ้า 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 พระเจ้า โอ้พระเจ้ากล้วยกล้วยทอดเชียร์พี่โอนาโมกด ไลค์เชียร์ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะหัวชมพูกดหัวใจเลย คนดูไอ้กระต่ายมันคมยังวะ เฮ้ย มันกดผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าวะ มันกดสาวคนนั้นแน่เลยอ่ะ อุ้ย ของแท้จังอ่ะเพื่อน อุ้ย แดง แดง
First blood.
นี่
First blood.
<laughs> เอา เม็ดเดียวเองนะครับ โยกขวา แดง แดงนะแดงนะ แดง อุ้ยมันเดือดจัดเลย แดง อุ้ยเดือดจัด แดง ไม่ดาว อุ้ยเดือดจัดเดือดจัด อุ้ยเดือดจัดคนดู โอ้มันเอาจัดเลย
First blood.
มาแล้ววะ สองสาม อุ้ยเดือดเกิน อุ้ยเดือดเกิน อุ้ยเดือดยังวะ เดือดเกินเดือดเกิน
First blood.
เชียร์พี่โอนะโมกดหนึ่งเชียร์กระต่ายสีม่วงกดสองเฮ้ยไม่ใช่สีม่วงสีชมพูสีเขียวอะไรอ่ะ ยิงไฮไลท์จะมาอัดตัวแล้วอ่ะอะไรอ่ะ อะไรครับ ยิงหัวดิครับน้องไหวหรือเปล่า อ่ะต้องก็ต้องแก้เกมหน้าดิครับ
First blood.
มาเด้
First blood.
โอ้ยเราจะแพ้ เฮ้ย คนดู เราจะแพ้จริงว่ะไอ้คนดูขอมล้างใจหน่อย เฮ้ยทำไมมันตึงยังอ่ะ ก็ก็กลัวก็ก็กลัว แรง อุ้ยเฮ้ยเบาหน่อยดิน้องเบาหน่อยดิ เบาหน่อยเบาหน่อยโหดเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่า
First blood.
เฮ้ย เราจะแพ้คนดู คนดูครับ เชียร์พี่โอนะโมกดหนึ่ง เชียร์ฝั่งตรงข้ามกดสองกดหัวใจกดไลค์มา ไอ้เหี้ยผมจะแพ้ ไอ้เหี้ยผมจะแพ้แล้ววะ โอนะโมจะแพ้ไม่ได้ ไม่ได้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 แล้วเฮ้ยทำไมมันคมจังวะเฮ้ยทำไมผมวัดหัวไม่ตายอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วบรรลัยช่างแล้วบรรลัยแล้วบรรลัยแล้ว ไม่แพ้ไม่แพ้ครับบนโดเราตีสกอร์ได้อยู่ ยัง ได้อยู่คนดูได้อยู่ได้อยู่แต่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจร่ม มาเลย
First blood.
เอา เอาดิหกหก เฮ้ย เห็นท้าย เฮ้ย ขอดู กดไลค์กดหัวใจมา ผมจะไม่อ่อนให้น้องมันแล้วนะครับ หล่อนให้น้องมันมากพอละ แดง มาดิน้องขึ้นมาดิน้องขึ้นมาดิแดงนะ มาดิ มาดิน้อง แดง มาดิน้อง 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 มาดิ
First blood.
เจ เจ ก็แบบ เมื่อกี้ก็มันก็แบบพอให้คนดูได้ตื่นตรงตื่นเต้นกันอย่างนั้นแหละค่ะแบบให้คนดูได้แบบตื่นเต้นหน่อยเดี๋ยวแบบถ้าผมตบคุณเจ็ดศูนย์กันก็จะกอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ผม ผมยังไม่ได้เอาจริงไง
หัวเราะที่หลังดังกว่าเสมอนะครับสำหรับที่มาอะไรยืนแอคที่กล่องผมอะก็ตามนั้นนะครับ
ครับ
น่าจะนอนไม่หลับนะครับคืนนี้ฝันดีนะครับจุ๊บหว่า